พริกประมาณเท่าไหร่แปดสิบเม็ด
แปดสิบเก้าเม็ด
แปดสิบเก้า อีกเม็ดหนึ่งมาใส่มันพอนเก้าสิบปะ วันนี้
หรือว่าที่ตำแบบร้อยเม็ดไปเลย
<laughs> เก้าสิบเม็ดนะคะวันนี้พริก ตำพริกละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วก็ตามด้วย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็มะนาว
เอาหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ด
นี่นะคะ ใส่ นี่ด้วยนะคะ
ใส่เปลือกไปเลย
ค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเนาะยกเลย นี่จ้าตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ขาดบ่ได้ที่สุดคือ อูมามิ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ ใส่หลายแซ่บหลายใส่อุบาทอุเบียกะบ่เหลือจักอย่าง <laughs> นี่จ้าจ้า
อันนี้ก็คือมีเหลือ
แม่กูชื่อแล้วน่ะ กูจะยิบอย่างไรเนาะ
โบไม่ได้เอาโบน่าใส่เยอะ กันดูดิมันตำเยอะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราช่อง MJ น้อยชาแนล นะคะ วันนี้เรามากินอะไรแม่
ตำตีนจ้า วันนี้ตำตีนจ้า มามีอะไร
ตีนตีนใหญ่ๆเลยแม่โส
<laughs>
ใหญ่มากเลยเปื่อย
ตำตีนจ้า มาดูซิเรามาดูซิเนี่ยไอ้จังใดเนี่ย
ไปดูกันเลย
มา โอ้ มามาตำตีนเด้อพี่น้องเอ้ยมื่อนี้ มีตำตีน แล้วก็มีหมูอบ มีน้ำจิ้ม แล้วก็มีผักเคียงจ้า มาลุยกันเลย
ยั่วๆจ้า
อืม
ไปดูดิเอาแบบเปื่อยๆเด้อ
ครับ มาจ้าตำตีนเด้อ อย่าใส่ซ้อนมือเลย
ไม่ยังหาที่หลอกไม่ได้ไง
อืม
ตีนตีนจนเต็มปากตอนเนี้ยเนี่ย
ไม่ไม่จริง
เอา
เนี่ยพี่น้องตีนจ้า อืมเบื่อสิ
เราซุ่ม
อืมหมู อืมหมูอร่อยมากเลยมันใครปรุงรสหมูฮะ
สุรยา
ใครหมักหมูจ้าอร่อยจังเลยวันเนี้ยมีจานน้ำจิ้มจ้า
มันหวานนะหมู
อร่อยดี น้ำจิ้มจ้ายั่วๆจ้าอืม
น้ำจิ้มอร่อยไหมนะ
ครับ อร่อย
เจ๊ทำปากตาม
ลืมนะคะ ถ้าชอบกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
อื ม